คุณคุณโบนะคะ ลูกชายสองขวบเจ็ดเดือน พูดไม่กี่คำเองค่ะ พูดออกมาเป็นออ่างหมดเลย มีวิธีแก้ยังไงคะ เช่น ปู่เป็นอู แม่โบ แม่โอ ทามะ อาม ทาม อ๋อ ทาม อาม อาม เราเราพูดตามดูนะ อาม ทาม ทามต้องลิ้น ลิ้นไปแตะหลังฟันใช่ไหม ทาม นะ เวลาที่เราเราอยากรู้ว่าส่วนไหนของลูกที่ไม่ถูกให้พูดตามช้าๆ ปู เป็น อู ปู อู แม่โบ แม่โอ ลิ้นแข็ง ลิ้นน้องแข็งนะคะคุณแม่ ทาม เป็นอาม อาม ลิ้นแข็ง ลิ้นเขาไม่ค่อยขยับ เพราะฉะนั้นนวดลิ้นเสริมให้นะคะ นวดลิ้นเสริมให้เนาะ เอ่อ ใช้ ใช้แปรงไฟฟ้าก็ได้นะคะ หรือใช้นิ้วเราก็ได้ นิ้วเรานะคะ สวมถุงมือนวดให้ หรือว่าล้างมือให้สะอาดนะคะ เวลานวดอย่า อย่าเอามือไปค้างที่ปากลูกนานๆ เพราะว่าลูกจะหงุดหงิด แล้วรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องเขาก็จะร้องไห้งอแงใช่ไหม เราก็บอกว่า อุ๊ย มีหนอนอยู่ในนั้นน่ะ แม่ดูสิ หรือว่ามีไดโนเสาร์ก็ได้ ลองดูว่าเขาชอบอะไรเขาสนใจอะไรอยู่นะคะ ตรงกลางลิ้นนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลึกไปถึงโคนลิ้นนะ ตรงกลางลิ้นเฉยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกนะคะ ข้างลิ้น เอ้ย ไม่ใช่ข้างลิ้น ข้างแก้มซ้ายขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออก แม่นับห้านะคะ แม่นับห้านะคะ อ่านับนะ ดูนะ แม่นับแค่ห้าเองแป๊บเดียวนะคะ เราอ่ะทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเรานับแค่ห้าแล้วเราก็จะดึงออกให้เขาหายใจก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำวนซ้ำตรงลิ้นอีกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจากตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงจุดที่ชีพจรเต้นตุ๊บๆตรงเนี้ย อ่ะ ดึงลงมา นวดดึงลงมานะคะ นวดเบาๆนะคะ แค่สัมผัสเบาๆดึงลงมามาถึงใต้ซี่โครงหนึ่งจุดแล้วนะ หนึ่ง ตรงนี้ถึงใต้ซี่โครงหนึ่งจุด และจุดนี้ถึงสะดือหนึ่งจุดนะคะ ลูดลงมาใช้มือนวดให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำวนไปนะคะ ทำวนไปสามรอบสี่รอบก็ได้ ตรงนี้จะช่วย เอ่อ ตรงนี้จะมีเส้นเอ็นที่จาก จากด้านหลังของลิ้น ลงมาถึงท้องเลย แล้วก็ลงไปถึงขาด้วยนะคะ เส้นเอ็นเส้นเดียวกันเนี่ยนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรานวดทั้งข้างนอก แล้วก็ในช่องปากด้วยจะทำให้การลิ้นของน้องขยับแล้วก็ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือฝึกขยับลิ้นให้ตรงจุดนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เช่น ถ้ามีขนมป๊อกกี้นะคะ ครูแหม่มทำคลิปไว้ให้ดูที่หน้าช่องแล้วนะคะ ก็ลองไปเลื่อนเลื่อนดูแต่ละอันนะคะ เช่นมีขนมป๊อกกี้นะคะ เอาลิ้นมาแตะข้างซ้าย เอ้ยข้างขวา ข้าง คือข้างของลูกนะ ไม่ใช่ข้างของเรา น้องจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยว่า ตรงนี้หรือข้างขวานะคะ เช่น ตรงนี้เรายังใช้อยากใช้คำศัพท์ว่าตรงนี้เราก็ใช้ตรงนี้ก่อนคำศัพท์นี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะซ้ายอันนี้นะตรงนี้ นี้ นั่นนี่แล้วก็ขึ้นข้างบน ข้างล่าง แบบนี้นะคะ ฝึกให้เขาควบคุมลิ้นได้ดีขึ้น ลิ้น ลิ้นก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนหนึ่ง เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องบริหาร ถ้าลิ้นแข็งเกินไปการพูดก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.